การเจรจาล่าสุดดูเหมือนว่ารัสเซียจะหยุดยิง แต่ไม่สามารถครอบคลุมทุกด้านเหมือนที่กดดันยูเครนให้ยอมรับ นั่นหมายความว่าทรัมป์ไม่สามารถกดดันปูตินได้ ซึ่งทรัมป์ยอมตามเพื่อเอาใจทำให้ยูเครนนั้นกลายเป็นว่าถูกจำกัดให้อ่อนแออีกครั้ง แต่ผลงานของยูเครนก็ยังมีประสิทธิภาพมาก และยังคงความได้เปรียบในปัจจุบัน คือการโจมตีคลังน้ำมันโรงกลั่นของรัสเซีย
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์เหตุการณ์สงครามรัสเซียยูเครนกันต่ออีกคลิปหนึ่งเลยนะครับประจำเช้าวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านผู้ฟังครับนับตั้งแต่ทรัมป์เขารับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีรอบสองของอเมริกานี่แหละครับความเต็มใจของเขาในการเจรจาเกี่ยวกับยูเครนนี่แหละครับโดยไม่ให้ยูเครนเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ตรงนี้เลยครับมันทำให้เกิดความกังวลอย่างมากทั้งกับยูเครนและเกาะยุโรปเพราะว่ากลายเป็นว่าทรัมป์นี่แหละครับตัดสินใจแทนยูเครนในการที่จะยกนั่นยกนี่ให้กับปูตินเหตุการณ์การเจรจาครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นนี่แหละครับหลายฝ่ายก็มีความวิตกกังวลนะครับว่าทรัมป์นั้นอาจจะยกประเทศให้กับ ปูตินเพื่อแลกกับการที่ยุติสงครามเพื่อเอาใจปูตินเพราะว่าทรัมป์นั้นดูเหมือนว่าต้องการที่จะยุติสงครามให้ไวที่สุดมากที่สุดเร็วที่สุดเพราะนั้นการที่ปูตินถ้าเปิดต้องการอะไรแล้วถ้าเปิดทรัมป์ประเคนให้นี่นะครับเพื่อทำให้ปูตินนั้นยอมยุติสงครามนั้นมันกลายเป็นข้อวิตกกังวลที่ยูเครนนั้นไม่เคยประสบพบเจอนะครับจากการที่ประเทศอื่นๆเจ้าของประเทศอื่นๆทั้งที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเทศตัวเองเท่าไหร่นักนี่แหละครับมาเป็นผู้ตัดสินใจแทนประเทศของตัวเองมันก็เลยทำให้สถานการณ์นี่นะครับมันคงความกดดันเซเลนสกี้ก็ต้องได้รับความกดดันจากทางทรัมป์นี่แหละครับแต่ดูเหมือนว่ายุโรป ก็ยังกลายเป็น ประเทศสำคัญภูมิภาคสำคัญที่ยังยืนหยัดที่จะช่วยยูเครนต่อไปเพราะฉะนั้นสถานการณ์ต่อจากนี้ไปนี่แหละครับเราจะเห็นความเกี่ยวข้องของยุโรปเข้ามาในยูเครนมากขึ้นแม้ว่าอเมริกาไม่ร้องขอรัสเซียไม่อนุญาตแต่ยุโรปบอกว่าถ้าเผื่อยูเครนร้องขอนั้นยุโรปนั้นก็พร้อมที่จะสู้รบพร้อมที่จะสนับสนุนยูเครนต่อไปท่านผู้ฟังครับการเจรจาล่าสุดที่มันเกิดขึ้นมองดูเหมือนว่ารัสเซียจะหยุดยิงนี่แหละครับแต่ไม่ครอบคลุมทุกจุดนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่าการเจรจาครั้งล่าสุดนี่นะครับมองดูเหมือนว่ารัสเซียจะหยุดยิงแต่ไม่ครบทุกด้านนะครับเหมือนที่เหมือนที่กดดันให้ยูเครนยอมรับก่อนหน้านี้อเมริกาก็กดดันให้ยูเครนยอมรับในเรื่องของการยุติการหยุดยิงสามสิบวันแหละครับแต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้เนี่ยครับการเจรจาครั้งนี้ทรัมป์ไม่สามารถกดดันปูตินได้เพราะฉะนั้นการยอมรับของปูตินนั้นมันจึงเป็นการยอมรับเพียงบางเรื่องเท่านั้นที่ตัวเองเสียเปรียบท่านผู้ฟังครับนั่นหมายความว่าทรัมป์นี่แหละครับไม่สามารถกดดันปูตินเหมือนที่กดดันยูเครนได้ยูเครนนั้นถูกปูตินถูกทรัมป์กดดันอย่างหนักให้ยอมรับในเรื่องของการ หยุดยิงโดยไม่มีเงื่อนไขสำหรับ ปูตินเนี่ยแหละครับยอมรับเพียงจะหยุดโจมตีเฉพาะโครงสร้างพลังงานโดยเฉพาะโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับที่ตอนนี้ถ้าเป็นยูเครนนี่แหละครับมันก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่าฤดูหนาวมันผ่านไปฤดูหนาวผ่านไปนี่เลยครับในเรื่องของพลังงานนั้นมันอาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นทางฝั่งของยูเครนนี่แหละครับถ้าเผื่อจะแลกเปลี่ยนกันในเรื่องของการยุติโครงสร้างพลังงานนั้นดูเหมือนว่ายูเครนนี่แหละครับมีความได้เปรียบเพราะว่ายูเครนนั้นยังสามารถไปทำลายโรงกลั่นคำน้ำมันได้เป็นกอบเป็นกำเพราะว่าสงครามช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสี่ และต้นปี สองพันยี่สิบห้า นี่แหละครับยุทธศาสตร์ของยูเครนนั่นก็คือการไปทำลายโรงกลั่นคลังน้ำมันได้เป็นว่าเป็นได้เป็นว่าเล่นได้เป็นกอบเป็นกำเรียกได้ว่าถ้าเผื่อขบวนกองทัพโดรนยูเครนขึ้นบินนี่แหละครับไปโจมตีด้านลึกของรัสเซียถ้ามีเป้าหมายจะไปโจมตีลังกันโรงกลั่นน้ำมันนี่แหละครับตื่นเช้ามามันต้องมีคลิปวิดีโอมีรายงานความสูญเสียว่าโรงกลั่นน้ำมันตรงโน้นตรงนี้ได้รับความเสียหายเพราะฉะนั้นการที่รัสเซียจะพยายามใช้ข้อเสียเปรียบของตัวเองนะครับในเรื่องของที่ยูเครนสามารถไปโจมตีโรงกลั่นน้ำมันนี่แหละครับเป็นข้อเจรจาหยุดยิงเพียงข้อเดียวนั้นดูเหมือนว่าไม่ยุติธรรมขณะที่ข้ออื่นๆนี่แหละครับที่ตัวเองได้เปรียบอย่างเช่นการโจมตีการใช้ขีปนาวุธการใช้โดรนจำนวนมากโจมตีเข้าไปในดินแดนของยูเครนนั้นรัสเซียไม่พูดสักคำไม่พูดสักเอะเลยเรียกได้ว่าตรงไหนได้เปรียบจะไม่พูดตรงไหนเสียเปรียบก็จะพูดนั่นก็คือการเจรจาที่เกิดขึ้นในโต๊ะเจรจาในสงครามเพราะถ้าเผื่อตัวเองได้เปรียบนี่แหละครับก็จะพยายามชิงความได้เปรียบต่อไปแต่ตรงไหนเสียเปรียบนี่แหละครับก็จะมีการร้องขออ้อนวอนเพื่อที่จะทำให้ตัวเองนั้นตีตื้นขึ้นมาท่านผู้ฟังครับสถานการณ์ที่ดูเหมือนว่ารัสเซียจะพยายามขัดขวางในเรื่องของการเจรจาเพราะว่าการเจรจาที่ยกหูโทรศัพท์คุยกับทรัมป์นี่แหละครับไม่มีสัญญาณชัดเจนเลยนะครับว่าปูตินนั้นจะหยุดยิงหรือว่ายอมเจรจาเหมือนที่ เซเลนสกี้เนี่ยนะครับถูกทางทำฝ่ายของทรัมป์กดดันและหยุดยิงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ที่ทำให้ยูเครนนี่แหละครับสามารถยังมีความได้เปรียบในการโจมตีเข้าไปในด้านลึกของรัสเซียก็คือการโจมตีคลังกลั่นน้ำมันเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยครับที่มันแสดงถึงความก้าวหน้าความสามารถของยูเครนในการใช้ขีปนาวุธพิสัยไกลนี่นะครับลองเนปจูนสามารถโจมตีได้ไกลถึงพันกิโลเมตรเหตุการณ์ล่าสุดที่มันเป็นการพิสูจน์ความสามารถในการโจมตีครั้งนี้ก็คือการไปโจมตีคลังน้ำมันที่ตูออฟเชตูออฟเชนั้นมันจะตั้งอยู่ริมทะเลดำและก็เป็นพื้นที่ในการขนถ่ายน้ำมันเพื่อส่งออกและเป็นรายได้สำคัญและได้หลักของรัสเซียที่เกิดขึ้นในการนำ เงินที่ได้จากการขายน้ำมันนี่แหละครับมาใช้จ่ายในการทำสงครามเพราะนั้นการโจมตีคลังน้ำมันที่ตูอัพเชที่เกิดขึ้นจากลองเนปจูนครั้งนี้เนี่ยครับถือเป็นความสำเร็จครั้งหนึ่งที่ขีปนาวุธพิสัยไกลของยูเครนพิสูจน์ความสามารถในการโจมตีได้ไกล ซึ่งคลังน้ำมันตูอัพเชเนี่ยนะครับถ้านับพื้นที่แนวห่างจากดินแดนของยูเครนเนี่ยนะครับมันอาจจะมีระยะห่าง ตั้งแต่หกร้อยถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับแล้วแต่วัดจากพื้นที่ตรงไหนเพราะว่าพื้นที่ของยูเครนนั้นมันก็มีพื้นที่กว้างมันยังไม่มีการยืนยันนะครับว่าไอ้เจ้าไอ้ลองเนปจูนลูกนี้เนี่ยครับมันยิงมาจากแถบไหนในพื้นที่ของยูเครนแต่ซึ่งมันเป็นการพิสูจน์อย่างหนึ่งก็คือความสามารถที่มันยิงได้ไกลมากกว่าสามร้อยกิโลเมตรนี่เลยครับเพราะว่ายูเครนนั้นก็มีโครงการที่จะพัฒนาเนปจูนเนี่ยนะครับให้มันยิงได้ไกลมากขึ้นความสามารถที่มันไปโจมตีที่คลังน้ำมันที่ตูอัพเชนี่เลยครับมันก็ยังทำให้ คลังน้ำมันแห่งนี้ต้องได้รับความเสียหายสถานการณ์ล่าสุดมันกลายเป็นว่าโดรนของยูเครนนี่เลยครับมันไปโจมตีโครงสร้างพลังงานน้ำมันที่ครัสโนดาอีกครั้งหนึ่งตูอัพเชคลังน้ำมันตูอัพเชนี่ก็อยู่ในแคว้นครัสโนดาติดอยู่ทางฝั่งทะเลดำนะครับเหตุการณ์ครั้งล่าสุดก็ไปโจมตีที่ครัสโนดาอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ฟังครับการโจมตีมันเกิดขึ้นเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยเลยครับเพราะว่ามันมีรายงานการโจมตีศูนย์กลางขนส่งน้ำมัน ที่ทำให้เกิดไฟไหม้คลังน้ำมันอีกครั้งหนึ่งในหมู่บ้านคัสกัสกายาในดินแดนครัสโนดาอีกครั้งซึ่งมันทำให้เกิดมันซึ่งมันเกิดขึ้นหลังจากที่โดรนพิสัยไกลมันไปโจมตีท่านผู้ฟังครับรายงานนี้ครับระบุนะครับว่าไฟนั้นได้กินได้ไหม้กินพื้นที่มากกว่า ยี่สิบ ตารางกิโลเมตรมันส่งผลให้ท่อที่
Мені подобається, як воно горить,
เชื่อม ต่อระหว่างถังน้ำมันนี่เลย ครับได้รับความเสียหายซึ่งข้อมูลเบื้องต้นนี่นะครับชี้นะครับว่า
як люди суетяться, пожарні приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза
ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่า
вилазять у них.
เสียชีวิตใน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลักๆก็คือมันทำให้
Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони
ท่อขนถ่ายน้ำมันส่งต่อน้ำมันรวมถึงคลังน้ำมันถังน้ำมันนี่เลยครับมันได้รับความเสียหายจากการระเบิดทำให้เกิดเพลิงไหม้ท่านผู้ฟังครับโดนโจมตีโครงถังโครง
бігають, суетяться.
โรงงานถ่ายน้ำมันที่คับคัสกายาเนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งเป้าหมายที่มันเกิดขึ้นก็คือไปโจมตีท่อส่งน้ำมันขนส่งน้ำมันไปยังเมืองโนโวลอสซิสเนี่ยแหละครับเพื่อการส่งออกชาวบ้านในพื้นที่ระบุนะครับว่าไฟนั้น ไหม้จนถึงเวลา แปดนาฬิกาเนี่ยนะครับมันก็ยังไหม้อยู่ซึ่งเจ้าหน้าที่ในภูมิภาคครัสโนดาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าโดรนที่มันไปโจมตีเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นมันสามารถถูกสกัดกั้นได้แต่มันมีเศษซากของโดรนเหล่านี้เนี่ยครับมันตกลงไปโดนถังน้ำมันโดนท่อน้ำมันมันก็เลยทำให้เกิดไฟลุกท่วมผลของการโจมตีครั้งนี้เนี่ยนะครับมันสร้างความเสียหายให้กับท่อที่เชื่อมต่อถังเก็บน้ำมันเจ้าหน้าที่ดับเพลิงหนึ่งร้อยห้านายแล้วก็รถพยาบาลฉุกเฉินสี่สิบห้าคันถูกส่งเข้าไปในพื้นที่สำหรับศูนย์กลางขนถ่ายน้ำมันที่คับคัสกายาเนี่ยนะครับมันจะมีบทบาทสำคัญ ในการเป็นห่วงโซ่อุปทานส่งน้ำมันของรัสเซียนะครับโดยขนส่งน้ำมันดิบทางรถไฟเนี่ยครับไปยังท่อส่งน้ำมันแคสเปียนนะครับจากนั้นก็จะสูบน้ำมันหกล้านลิตรหกล้านตันต่อปีไปยังโนโวรัสซิสเพื่อส่งออกในทะเลดำสิ่งอำนวยความสะดวกดังกล่าวนี่ครับประกอบไปด้วยคลังน้ำมันบนรางนะครับท่อส่งน้ำมันความยาว สิบห้าจุดเจ็ด กิโลเมตรเชื่อมต่อกับสถานีสูบน้ำมันคาปูกินสกายานะครับซึ่งเป็นจุดเชื่อมโยงสำคัญในโครงข่ายน้ำมันแคสเปียนไปป์ไลน์คอนโซเทียมนะครับซึ่งเป็นโครงข่ายน้ำมันเพื่อการส่งออกสำหรับน้ำมันจากศูนย์กลางแห่งนี้เนี่ยครับมันจัดหาโดยบริษัทน้ำมันรายใหญ่ๆของรัสเซียอย่างเช่นก๊าซพรอมเนปนะครับลอสเดปรวมถึงลุกออยด้วยท่านผู้ฟังครับ สำหรับผลกระทบจากการโจมตีคลังน้ำมันที่ครัสโนดาเนี่ยนะครับสองวันติดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาครั้งนี้นะครับแน่นอนนะครับว่ามันจะส่งผลกระทบต่อโครงสร้างรายได้ของรัสเซียอย่างมากแม้ว่ารัสเซียนี่เลยครับจะมีระบบป้องกันภัยอากาศจำนวนมากแต่มันก็ไม่สามารถป้องกันจุดยุทธศาสตร์สำคัญสำคัญสำคัญของตัวเองไว้ได้หมดนะครับซึ่งมันยังเสียเปรียบต่อยูเครนจึงเป็นเหตุผลสำคัญข้อหนึ่งที่ปูตินเนี่ยแหละครับพยายามยกเหตุผลในเรื่องของยกเว้นการโจมตีโครงสร้างพลังงานนี่แหละครับโดยเฉพาะเรื่องของโครงสร้างพลังงานน้ำมันที่ปูตินเสียเปรียบอย่างมากให้กับกองทัพโดรนยูเครนเพราะนั้นมันจึงกลายเป็นข้อเดียวที่การเจรจาที่เกิดขึ้นล่าสุดนี่แหละครับที่ปูตินเห็นชอบด้วยแต่ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยครับทางฝ่ายของทรัมป์นั้นก็ออกมายืนยันนะครับว่าไม่ได้มีการพูดคุยแต่เชื่อได้ว่าปูตินนี่นะครับต้องมีการขอแน่นอนแต่อาจจะทรัมป์นี่แหละครับอาจจะไม่ยินยอมเพราะว่าถ้าเผื่อทรัมป์ยินยอมมากไปนี่นะครับยูเครนก็จะเสียเปรียบแต่ก็ไม่แน่นะครับถ้าเผื่อทรัมป์จะใช้ในเรื่องของการกดดันก็จะใช้เรื่องนี้แหละครับมาเป็นเรื่องกดดันยูเครนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่ากำลังจะมีการเจรจาเกิดขึ้นระหว่างตัวแทนของยูเครนกับตัวแทนของทรัมป์ที่จะเกิดขึ้นในซาอุในสัปดาห์ต่อจากนี้ไปท่านผู้ฟังครับการที่ยูเครนยังชิงความได้เปรียบในเรื่องของการโจมตีคลังน้ำมัน นะครับโรงกลั่นน้ำมันนี่แหละครับมันกลายเป็นยุทธปัตยุทธศาสตร์สำคัญของยูเครนที่ยังชิงความได้เปรียบในการเจรจาเพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี่แหละครับดูเหมือนว่าปูตินนั้น จะยังไม่ยอมยุติการโจมตีสามสิบวันอย่างที่ทรัมป์ร้องขอมีเพียงข้อเดียวที่ปูตินดูเหมือนจะยินยอมเพราะว่าตัวเองเสียเปรียบนั่นก็คือยุติการโจมตีเรื่องโครงสร้างพลังงานน้ำมันนี่แหละครับ รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ